เอาละต่อเนื่องนะครับจาก part ที่แล้วไปลุยกันเลยนะครับไม่พูดมากแล้วนะฮะ Let's go อ๋อกลับมาที่โรงแรมเว้ยเรากลับมาที่โรงแรม เรากลับมายังโรงแรมก่อนนะครับนะแต่เส้นทางใหม่ที่ว่านั่นอยู่ที่ไหนกันนะ ไอ้พวกจำชื่อไม่ได้ เชี่ย นั่นมันหรือว่า invader มันตามพวกเราอยู่แน่เลย อ๋อ เอาแต่ต้นเลยนะโผล่ออกมาเรื่อยๆเลยอะ potion อะไรนะอยากให้ข้าช่วยหา potion งั้นเหรอ ได้เลย ไม่เคยเข้ามาข้างในเลย เช็ค ความงก ให้เคลียร์ใช่ไหม อ่ะ quest เคลียร์อย่างเดียวได้ ไม่มีอะไรมากมายมากมายกว่านั้น เย้ย โอ้มิโนทอร์ มาลมแล้วมึงตายลมแล้วมึงตาย ไหวสิ โอ้ potion โอ้โหหายับยับ แหวะนี่มันเสียแล้วนี่ ระเบิดไม่มีพวกระเบิดบ้างเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรอะ ว้า เจ้าของโรงแรมตัวจริง สภาพดูไม่โอเค สภาพดูไม่โอเคมากๆไม่ได้มีอะไรให้น่าตกใจขนาดนั้นซะหน่อย เจ้า เราควรออกไปจากสถานการณ์นี้ให้ได้ก่อนจะสนใจเรื่องเล็กน้อยแบบนั้นไม่ใช่หรือ <laughs> ฮะ อย่าเอาแต่ยืนมองแล้วก็รีบกดซะสิ เข้าใจแล้ว ฮึบ ลิฟต์เหรอ MBUK กูเอง รีบไปยังโรงแรม ต้องวิ่งไปเหรอ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยหาจิกใจเย็นๆดิเฮ้ยหาจิตวิ่งเร็วกว่ากูอีกอะใส่รองเท้าอะไรอะ เช็ค อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย งงกูงงไปหมดแล้ว LBUK The Buck ตั้งสติ เว้ยเอ้ย เอากูเข้าบ้านก็ไม่ได้นะ โอ้ดูทำท่ากลัวเขาสิ ตั้งสติแล้วหรือ ดูสิเรากำลังบินอยู่บนฟ้า นึกถึง ยานบินของชิวเลย ดูนั่น ดูอะไรกัน วิหารลอยฟ้า งง กูงง กูงงมากด้วย ที่นี่คือที่ไหนกันเนี่ย ผู้บุกรุก ผู้บุกรุก รีบหยิบดาบออกมาเร็ว อะไรนะ ดาบไงดาบอะเตรียมยิงปืนใหญ่ดาบอะดาบเร็วสิดาบไงดาบอะดาบ ทำเรื่องที่แค่คนเดียวก็หลับตาจัดการได้ให้กลายเป็นเรื่องยุ่งยากได้ขนาดนี้ ที่นี่คือ เฮเวนโฮลปราสาทลอยฟ้าที่เหล่าผู้กล้าในสมัยก่อนสร้างขึ้นเพื่อรับมือ และพวกนั้นก็คือ Android ที่ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับจัดการสิ่งต่างๆในปราสาทลอยฟ้า เอาล่ะดูตรงนั้น มึงเป็นใคร เจ้าของโรงแรม แยกออกเป็น7อันรวบรวมได้ครบจะมีเทพเจ้ามังกรโผล่ออกมา ไม่น่าใช่ ปลดล็อกเวิลด์อาณาจักรทีทันแล้ว ครับ ถ้าตามแสงนั้นไปท่านจะพบตำแหน่งของแชมเปี้ยน เจ้ารู้อะไรแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย เป้าหมายของข้าคือการทำลายล้างอินเวเดอร์ข้าจึงค้นคว้าพิธีที่จำเป็นมาหมดแล้ว น่าสงสัย แต่มันไม่ได้หมายความว่าข้าจะอยากเป็นมิตรกับพวกท่านหรอกนะโธ่ ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วก็มาลองร่วมมือกันดูสักตั้ง อ่ะมันก็ช่วยเรามาพักหนึ่งอะนะถึง จริงๆบอกกูมาดีๆตั้งแต่แรกก็ได้แล้วอะ ถ้างั้นก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ อีเวน จริงๆมันน่าเตะนอกปราสาทลอยฟ้าจริง
そんなに警戒しないでくださいな。
รอเลนเจ้าของโรงแรม
一度殺し合った仲じゃないですか。
หน้ามึนจริงๆ มันน่าเตะออกนอกปราสาทเหลือเกิน นักผจญภัยมาเท่ ครับ อาณาจักรแคนเทอร์เบอรี่ ปลดแล้วเพิ่มช่องปาร์ตี้จาก2เป็น3ปลดแล้ว แตะที่หน้าจอ เย่ อ๋อไอ้รูปบ้านบินนี่คือตรงนี้เองเหรอเนี่ย บ้าเลย เลือก world อาณาจักรทีทัน มันสามารถเลือก world ปกติที่ยากกว่าเดิมได้ใช่ไหม ปะ อ๋อไม่เกี่ยวกันไปทีทันเลย โอเคครับคุณผู้ชม สำหรับ part นี้ก็คง ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ
おかえり。
โอ้ โอ้ ว้าว โอ้เปลี่ยนหน้าจอแล้วด้วยโอ้ไม่ได้อยู่ในป่างูๆแล้วเหรอเนี่ยโอ้เฟี้ยว น้ำอาหารนี่คืออะไรวะเนี่ยมันเหมือนเกมสร้างบ้านเลยวะ ว่าใช่แล้ว NSN อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวข้องรางวัล รับ ครับ ความรู้ไม่ค่อยนะครับ ไม่ใช่ผจญภัยสิ ฮีโร่นะฮะ ตอนนี้คิดซะว่า แม่นางฮาจิของเราได้ขึ้นมาบนปราสาทเรียบร้อยแล้วเขาน่าจะเอาชีวิตรอดอยู่บนนี้ได้แล้วล่ะ นะเราคงไม่ต้องปกป้องเขาแล้ว เราเพิ่ง ได้รอเรนกลับมาในตี้นะครับ แล้วก็ เรียกว่ายังไงดีวะ เขาบอกเขาจะเพิ่ม ร่วมมือกับเราใช่ไหม โอเค งั้นก็มาแทนที่แม่สาวคนนี้เลยแล้วกันนะครับนะ
すべて計画のうちです。
แล้วก็ องค์หญิงเราเอาองค์หญิงมาสู้ก็คงไม่ใช่เรื่องที่ดีที่งามเท่าไหร่นะครับส่วนน้องหมาให้เขาพักไปนะฮะ มาเลยวิชวักเพิ่มในปาร์ตี้ นักรบที่ผ่านทางมานะครับ เอาล่ะ part หน้าเราจะมี เรียกว่าลูกน้องได้ไหมวะลูกน้องสุดแกร่งนะครับ ไม่ค่อยให้เกียรติ3ดาวเลยกูโอเคสำหรับ part นี้11 นาทีไวมากแต่ มันจบ World 1แล้วนะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงประมาณนี้แล้วกันนะครับนะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ